สวัสดีนะครับ FC พี่คิงทุกท่านก็มาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับนักช่องพี่คิงเช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยมาแจ้ง Go Time กันก่อนรอบ9โมงวันนี้ PG 4 เกมโจ๊กเกอร์4เกมแพ็กเมติกอย่างละ4เกมนะครับนะในนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์การแตกสูงนั้นแต่ไม่ได้แตก 100% นะครับนะก็ต้องเลือกเกมที่เราถนัดเหมือนเดิมนั่นเองนะครับนะ จริงๆรอบนี้ ให้ดูอะไรก่อน เราไม่ได้เล่นเกมในช่วง Go Time เห็นไหมเกมอะไรเกมใหม่เพิ่งมา น่าจะมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละแต่เมื่อวานพี่คิงไม่ได้เล่นรอบดึกนะเลยไม่รู้ว่ามาตอนไหนเนาะโอเคมา เล่นเกมใหม่กันดีกว่านะตอนแรก Go Time กูไม่เล่นอยู่แล้ว <laughs> เกมแบบนี้ปกติ FC รู้กันอยู่แล้วพี่คิงไม่เล่นเกมแบบนี้นะ เป็นเกมที่เราไม่ถนัดเนาะโอเคดูบรรยากาศในกลุ่มสักนิดนึงก่อนแล้วกันก่อนที่พี่คิงจะรีวิวเกมใหม่นะ จะได้ดูว่ามีฟังก์ชันฟีเจอร์อะไรมาน่าสนใจน่าเล่นหรือเปล่ายังไงก็เดี๋ยวดูกันในคลิปนะครับนะ บรรยากาศในกลุ่มก็ประมาณนี้ก็จะมีการพูดคุยกันว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆเห็นไหมครับนะเพื่อนๆก็จะแคปกันมาลงคนที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนก็ตามๆเพื่อนในกลุ่มไปได้นะครับนะก็คือกลุ่มพูดคุยนั่นแหละนะครับนะโอเคมาไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเล่นเกมมันดีกว่าคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มก็ดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับ เกมใหม่ซื้อได้ด้วยเว้ยเฮ้ย bet 2 100เดี๋ยวขออ่านPledgeable คืออะไร symbol นี่คือ Y นี่คือ scatter เฮ้ย ถูกแล้วกูก็ตาลายนะ multiply symbol คืออะไรวะ ไม่เข้าใจ2 to 10เม มันขึ้นทีละ2เหรอหรือว่าไงโอ้โหแม่ง free spin เกมนี้4ตัว กูเกลียดเกมที่ free spin 4ตัวมากตั้งแต่เกมหมูแล้วนะแม่ง free spin แบบเป็นแบบเนี้ย มันค่อนข้างจะเข้าฟรียากนะพอใช้ scatter เยอะๆมา ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เปิดมาก็ ซื้อไปเลย มาดูกันว่าไม้แรกเป็นยังไงเราจะได้อธิบายฟีเจอร์ด้านในกันก่อนเนาะ ว่าเกมมันซื้อหรือว่าปั่นดีกว่ากัน โอ้โหไม่แถมกูเลยสักตัวนะ วายฟับ ยังไง2คูณ10นี่คืออะไรอ่ะโอ้แต่ scatter ด้านในมาดีเนาะ ฟับคูณ6เอ๊ะ เอา คืออะไรลูกพี่ แล้วคูณ5นั้นคืออีหยัง อ๋อ เฮ้ยถามจริงแบบนี้เลยเหรอ โอ้แต่ถ้าไม่มีคำนวณเลยก็ไม่ไหวนะพี่นะ เออ ฟีเจอร์มึงดีแต่มึงจ่ายส้นตีนมากดูกูซื้อ100จ่าย5 บาท พ่อมึงเหรอโอ้ ฟีเจอร์ประมาณ เมื่อกี้มีฟีเจอร์ด้านในน่าจะ2ถึงคูณ10มันน่าจะ อันนี้พี่คิงไม่แน่ใจว่านัยยะของมันคือ มันสูงสุดที่คูณ น่าจะคูณ10นะตัว multiply ด้านในของมันนะเมื่อกี้นะแล้วก็มารวมกันที่สำคัญคืออะไรเมื่อกี้เห็นไหมมันไม่ลดเลยนะตอนไม่คำนวณ มาว่าแล้วก็ปั่นกันดีกว่า โอ้แต่เกมแม่งไม่ค่อยมีคำนวณว่ะ เอาหน่อยลูก คำนวณบ้าง scatter 3ตัว โอ้ดูดิคืออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย ยังไงลูกพ่อ โอ้โหโอ้โห กูเห็นแวบๆมาแล้วนั่นน่ะ ไอ้ยา โอ้โหหางโผล่แต่ไม่ลง โอ้ทำไมคำนวณมันไม่ค่อยสู้ดีเลยวะเกมนี้ เอาหน่อยเหอะ10โอ้พี่คิดว่าต้อง auto ดูสักรอบแล้วแหละทำไมคำนวณมันแย่จังเลยวะรู้สึกว่าคำนวณมันแย่มากเลยนะเกมนี้นะดู อ๋อปั๊บ แต่ฟีเจอร์มันโอเคนะ โอ้โหแต่ตอนคำนวณเนี่ยเบากรึบยังไงก็ไม่รู้ รู้สึกไม่ค่อยมีคำนวณอ่ะ มากูซื้อดีกว่า อ๋อ โอ้ไม่มีคำนวณจริงว่ะ เงียบเหงาเลยแหละดู เฮ้ย ยังไงคูณ14ฟับฟับ แม่งไม่ให้กูลุ้นเลย อ่ะ คูณ19ก็อย่างน้อยมา มีอะไรโอ้โห โอ้ฟีเจอร์ดีแต่คำนวณน้อยมากเลยอ่ะ โอเคJ1 ได้สวยมีล้อมาโอ้โหไขควงไม่มาแทน ไอ้ยา เห็นกลิ่นความเค็มปึ๊บปึ๊บ โอเค คูณ6แถมไป ไหนวะนั่นได้ลุ้นอยู่ไหมเนี่ย ไม่มี โอ้โห ดูคูณ27แต่ไม่มีคำนวณเลยเว้ย ผมไม่ไหวนะจ๊ะ <laughs> ไม่ไหวนะบอกก่อน ฟีเจอร์ดีแต่ไม่คำนวณก็ไม่โอเคนะ นะดู อือหือ แล้วอ้าวทำไมไม่คำนวณล่ะมัน3ช่องแล้วนี่ เจขยับมาโอ้โหไม่ขยับด้วย โอ้ยแสดงว่า เกมนี้แม่งพอคำนวณแล้วถ้าเป็น Y ล็อกถ้าเป็นตัวคูณอยู่แม่งมันไม่ไหลให้นะดูดิ เสียของอยู่นะ ดูแล้วพอคำนวณแม่งที่จริงถ้ามันฟุกแบบมันหายไปปุ๊บแล้วมันได้นี่พวกนี้มาแถมช่องหนึ่งคือแบบได้ลุ้นหน่อยคือแม่งเกมแบบ นะก็มีช่องทางการกักของมันพูดภาษาบ้านๆแม่งก็กักอยู่ ดูเห็นไหม โอ้โห10 K 10แม่งเบากริบ โอ้โห ด้านนอกไม่ค่อยโอเคแหละพี่คิงว่าต้องจำเป็นต้องน่าจะต้องซื้อแหละนะ ไหนลอง bet 4ดิแต่เกมแม่งเกมนี้ซื้อเหมือนสาวถ้ำนะ เห็นไหม bet 4 200เองอะซื้อไม่แพง แต่ได้8หมุนสาวถ้ำได้สาวถ้ำได้กี่หมุนวะ สาวถ้ำได้8หรือ10วะ10ไหมสาวถ้ำได้10รู้สึกว่าจะประมาณนั้นเนาะ ก็ซื้อเท่ากับใครเช่นวินกับสาวถ้ำนั่นเอง แต่ต้องลุ้นไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่คิวหนึ่งคิวหนึ่งอายา ปะโท เอ้ยแต่ก็ได้อยู่เปิดมา เจ๊อโจ ติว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 เลยโอ้โหพี่ครับ เอาหน่อยนะ อย่าเสียของเกิน โอ้ไม่มีคำนวณเลยเว้ย วาย มี หือ โอ้ถามจริง โอ้โห3ตัว โหจะมีโอกาสแตกนอกไหมเนี่ย อันนี้คืออะไร แล้วนี่คืออะไรเนี่ย โอ้โห ยังรอดเว้ย โอ้โหอย่าให้เกลือมากเกินโอ้โหแม่งนี่เค็มเรียกพี่เลยนะบอกก่อน ของฟรีต้องจ่ายนะ คิว3คิว2เจ๊โอ้โหไม่ได้ไม่เป็นไร44อย่าให้เค็มมากขอร้อง โอ้โหแม่งเอ้ยวายก็ไม่มีเลยอย่างนี้ โอ้ โหเบ็ด10แม่งจ่าย โอ้โคตรเค็ม โอ้โห โอ้โหนี่ bet 10นะเฮ้ยโอ้โหจ่าย90โอ้ไม่โอเลยนะอย่างนี้นะโอ้นี่ขนาดได้ฟรี bet 10นะเนี่ย แล้วเราไม่ได้เอามาน้อยนะรอบนี้เราเอามา500เลยนะ โอ้โหแม่งคำนวณแย่มากพูดเลยว่าคำนวณแย่มาก100ยังไงโอ้โหที่อย่างนี้ละคูณไม่มา โอ้ถ้าช็อต100เมื่อกี้แล้วแม่งมีไวเป็นคูณบ้างนะ เอาอยู่นะ เนี่ยที่พี่คิงบอก feature แม่งดีมากเลยนะจริงๆ feature แม่งว้าวเลยกูว้าวเลยกับ feature ทั้งนอกข้างในแต่แม่ง คำนวณไม่ไหว คำนวณน้อยมากดู เบากริบกริบ ดูคูณ9 scatter อีกสักรอบมา สักรอบสักรอบสักรอบ โอ้โหแม่งฟรีใน2รอบติดแล้ว โอ้ฟรี2รอบติดยังไง มีโอ้โหมาอย่างละช่อง เฮ้ยเอาหน่อยเหอะเอาหน่อยเหอะกูไม่โลภเลยกูบอกว่าสัญญาแล้วว่ากูจะไม่โลภเลยโอ้ แม่งไม่โลภขนาดยังไม่โลภแม่งยังไม่คำนวณ โอ้ย โอ้โห เอาหน่อยเฮ้ย แม่งมีแต่คูณแล้วคำนวณไม่มีโอ้ ลด K 2ที มา QJ เอาหน่อย J1 J1 โอ้ โอ้ยมานี่ได้ มานี่จ่าย โอ้โหแม่งคำนวณแย่มาก โอ้แม่งยังฟลุกกลับมาได้ โอ้โหดู เอาจริงเป็นหนึ่งเกมที่พี่คิดว่า feature แม่งดีมากเลยนะคำนวณดีกว่านี้แม่งคือแบบโอ้น่าจะปักหลักปักใจมาเล่นกันได้นะโอ้แต่อย่างนี้มาแบบนี้ก็ไม่ไหวนะเฮ้ย ดู feature ด้านนอกด้านในแม่งอย่างว้าวเอาจริงๆนานจะมา PG จะปล่อยเกมแบบ feature ด้านนอกด้านในแบบนี้ดีๆมาสักเกมหนึ่งนะ และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม bet ถูก ซื้อได้ถูกๆดู100ปั๊บนี่แหละที่เรารอ เอาเว้ย เอาเว้ยมา ขอสักไม้ ขอ 1,000 พูดเลยว่าขอ 1,000 พอคลิปนี้กำไร500ก็พอไว้ ยังไงมันสุ่มตัวอะไรให้เราคูณ7นั่นแหละมา โอ้โหคูณ7อีกแล้วโอ้โหคูณ14มาเฮ้ย ได้อยู่คูณเยอะ โอ้ยอุ้ยอุ้ย23คำนวณอะไรก็ได้คำนวณอุ้ยนี่เลยมาแล้ว เค กูว่าแล้วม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 าแล้ว31ว้าว โอ้ยกำลัง โอ้มันอยากให้เรารีวิวดีๆนี่เองโอ้ โหคิว โอ้ย เย็ดพอมนี่แหละที่พี่คิงบอกกูบอกแล้วแม่งเอ้ยฟีเจอร์โคตรดีเอาจริงฟีเจอร์ด้านในด้านนอกแม่งอย่างว้าวเนี่ยต้องรู้นะมันคำนวณถ้าคำนวณมันดีกว่านี้สักนิดนึงคือแบบแม่งเอาเรื่อง เคสักตัวไม่ได้ได้เจอยู่ยังไงเคสักตัวสวยA1 A1 ไม่ได้โอ้โหไม่เป็นไร โอ้แม่งแต่ละดอกดอกละ300 200 200 300พอ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้รอบนี้ 1,700 โอ้ยนึกว่าไม่มาไม่มาก็เอาเรื่องอยู่นะ โอเคมาอธิบายฟีเจอร์ทั้งนิดแล้วกันนะโอ้สุ่มตัวคูณ multiply ก็คือสุ่มจำนวนตัวคูณเหมือนเกมทั่วไปนั่นแหละนะครับนะแต่ไม่ได้เหมือนกับพวกมาจองเวอะไรนะก็คือสุ่มเป็นจำนวนตัวเลขคูณมาเลยนะสูงสุดที่คูณ10นะด้านในด้านนอกพี่คิงยังไม่รู้เพราะว่าด้านนอกเท่าที่เห็นเมื่อกี้มีแค่2กับ3เนาะก็ไม่แน่ใจว่าจะมาเยอะกว่านี้ไหม แต่ที่สำคัญคือฟีเจอร์ตรงนี้มันน่าเล่นยังไงมันซื้อได้และก็ซื้อได้ถูกด้วย สำคัญคือเห็นไหม มันล็อกตัวคูณให้เลยพอมันได้ multiply มาปุ๊บมันมาบวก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 กันแล้วก็มาคำนวณกันคือตรงนี้แม่งเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากและว้าวมากไม่เคยเจอในเกมไหนนะ นะโอเคโอ้โหนี่กำไร 1,700 ดูแน่นๆนอๆตอนแรกนึกว่าจะเกลือเค็มๆนะซื้อไป 2-3 ไม้ไม่จ่ายก็ยังได้อ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวเกมใหม่พี่คิงให้9เต็ม10เลยต้องรู้นะมันมีคำนวณนะถ้าคำนวณมาดีๆแม่งลั่นปุ๊บปั๊มปุ๊บปั๊มเลยแหละนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมความบันเทิงนะครับและส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ